โอ้จับนั่นสิ
มีแล้วลมมือเจียนมา
บ่กล้าเข้ามาเลยเก่งย่านย่านเลยเก่ง
เนียนเกินลมว่าเบิ่ง
เลื่อนมั้ย
สาม
สามไซล่ะ แต่
ของมาสายเก่าเราอีกแล้วเนี่ย
กินรถนะย่านอย่างนี้ภาษาหมักฮอตดอก
โอ้ยเป็นเมีย
ไม่ได้สั่งโรคสีเมล็ด
ไว้ฮะละ
เอาบ่มีตัวอย่างแล้วพ่อจะจับกินเนี่ย
ที่ไปใส่
ย่างตัวนั้นก็บ่ได้แล้วก็กินปี
สามเหลือย่างมานี่ก็นำสามผู้เดียว เก่งคัก
นี่ก็ย่างได้เนี่ยนี่ก็ย่างได้
ยัง
เห็นบ่เขากินตัวเดียวเพิ่นย่างบ่ออกเลย
ไปหันกันถึงสองอีกคือเก่า
อืม
ย่างได้ตัวเดียวนี่ย่างได้ตัวเดียว
เอา
กิน
ย่างได้ตัวเดียว
กินมึงหนี
กินอีก
กินมึงหนี
เออเที่ยวละ
ไปแล้วแต่เจ้าบ่เข้ามาดิ
เขา
กินกิน แล้วก็เลือก
เกือบไหลแล้วเนี่ย
ไปใส่หำ
มากินสู้กันเดี๋ยววะ
ไล่กินมันบ่นี่
เสยบ่ปาก
ไปพี่แล้วกลัว
อ้าว
อ้าว
มาอัดกันมา
บ่ต้องสนใจอ้ายดอกเด้อนางความสุข
เข้าฮอตหมดแล้วกู
สิบ่พี่บ่พ่อใหญ่
พี่อย่าหัว
อ้าวนี่บ่พี่บ่อาจารย์
เออ เอาไปหำ
เขาว่าได้บ่
โอ้สาม
สามแล้วครับ
อย่าอย่าจับ
เห็นไหมเห็นจะกินเลยอาจารย์นี่แหละพี่เห็นจะกินน่ะ
โอ้ยโกง กิน
กิน
กิน เอามันเบิดหลดนะจับตัว
จับเลยจับรถมันมีบางอย่างหรอ พี่
กินอีกอยู่ดิ
โอ้ขาดกัก
ยังเกาวัวอย่าง
ตั้งตั้งอ้วนตั้งกูไอ้
ว้าเวลาเหลือเยอะ
เพิ่งวาง
เขาไปพูด
เป็นตอนเลย
จับมันกิน
เอา
กิน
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 กินอีก
กินอีกบ่
นี่นี่
ๆไปใส่บาดไปใส่
ยังอยู่ไร
นี่
ทางนี้
กิน
กินกินนั่นนี่นะ
โอ้เป็นบอกให้ตั้งแต่โดน
ไปกัน
ตาย
โอ้
วันศุกร์มันก็อัดกันแต่ว่า
โอ้ยใส่คำว่าอัดบ่เลย
อืม รวมเลยวะ ถอดน่วมลงเวทีเลยนะครับเป็นยังไง
เขาน้ำดูได้หัวเปียกแล้วเลย
เขา บ่แม่นเขาหน้ามุนนะโคตรคอมัวเลยบ่
หัวเปียกแล้วเหรอ
เข้ามานี่เข้ามานี่มาเข้าฮอตนี่
เดี๋ยวไปเชียร์เพิ่น
บีนี่บีนี่ครับบีสองชิ้น
บีบี
เอาคิดซ้ำนี่ก็ได้โอ้ยเนาะ
โอ้ยไงเรากินเนี่ย
กินนี้
คือพวกเขากินอีก
ไปอีกแล้วนะ
นี่มันถิ่มลงไป
ข่อยก็ไล่กินเลยเนาะ เอ้า
ต่อทำลายแผน
โอ้ยมันทำลายพงทำลายแผน
บูยจอบยิงเออ
เฮ้ยไปของฮอตตัว
สิบ่บี้บ่ล่ะ
เข้ากับต่างทานนี่ตัว
มันนี่เขากินเนี่ยน่ะ
เออต่างทานนี่แล้ว
นี่นี่ นี่นี่ นี่
ไป
หนีหัวจุกหัวจุนโอ้ย
เต็มดงเลยวะ
หนีล่ะ
ได้เฮาเขาฮอตเขาที่เขาหาพุ่น เขาฮอต
กิน
โอ้ยเย็นจะกินแท้เนาะพ่อใหญ่พี่เดมาหยังพี่เดมาหยัง
จัง
พี่เดมาหยัง
ยึกยากกว่า คนที่เบแล้วมากิน
มันเอาเอียงว่าเมื่อน่ะ
พี่เดมาหยัง
หยาดมือไหวหมดทำใบไปเหรอเนาะมันลุกมือไว้ข้างมา โอ้ยเอออะไร
ดังเลยเนาะ
เตยดังเลย กั้นดังไปเลย
โอ้เห็ดคือโพด อายเขา
มาเป็นใบไฟมากันทุกมือวับหมด เอ้า
เรื่องฟรี
พี่
พี่มองใด
เออเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆมึงจะฝ่าไปตรงไปต่อ
อ๋อทิม
นี่วะ เอ้า
เอาอีกแล้ว
ไปเออนั่นแหละ
เอ้ามันจะบ่พี่ประมาณนั้น
ไม่มีเพลเลย
ยาหัวมัน
ต่อออกเลย
ต้องเลยวะ
เขาสิย่างเฉย
ตอนนี้เนี่ยเอาไปนี่
บ่ย่างออกไปฟรีบ่เนี่ย
บ่ไปนี่
เขาฮอตแล้ว
เขาที่เขาฮอตมางนี่เขาเคยแก้บ่ตกอยู่ ถ้าเขาออกเนี่ยเขาแย่สองเขาย่อมเสียสอง
พอปนี้
ไปนี่เฮายัง
เขาประกาศเปิดแล้วเขาเลยกินเขาแล้ว
เปิดที่ละ
เดี๋ยวบ่ตกเด้อเนาะมาเพราะว่า
ไปเขาฮอตผู้แล้ว
ตันไว้ตันไว้ ตันไว้เออ
ตันไว้
เขาหมดมากยังแล้วเขาหมดแล้ว
แม่นอีหลีบ่
เบิดแล้วนะคือความหลอก
ถ้าว่าไม่นี่ปุ๊บเปิดสลับดอก
สลับดอกเขาฮอตบ่ได้
จ้างจ้างเขาเขาก็ง่าย
มัดมือไว้เลย
ไปครับ
เอาเอาไปกับฮอตไปเจ้ ไป
ไป
กินบ่เฮา
เขากินตัวคุณ
เขากินมานี่แล้ว
เออเอาเอา
คอยสิให้เจ้ากินหลายแล้ว
เอา
ไปเดี๋ยว
ท่านแล้วเปลี่ยนเป็นกางเกงในรถ
กิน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 
ผมเห็นหวะ
โอ้ยบอกว่าอย่าไปบายบ่
มา โอ้ยตาย
บายไป
จับกินดีกว่า
โอ้ยหมา
อย่ามาทำไมเอาเงินหนัก
โอ้ยหาสามเท่าจ้ะ
เบิดแล้วนี่ที่พูด
จมจมจม
เอาเลยบ่เนี่ย เนาะ
เอายังวะ
กินไปมันน่ะเอาเลย
ป้าเอา
กินเลย
เออ
กินดิแม่
เสือไปข้าวเดียว
ยังบอกว่าอย่าบายอย่าบาย
ดีนะตามเมื่อกี้ตอนนี้
โอ้ยสักกว่าทันเลยนะ
โอ้ยท่านแล้ว
ตาย
เอาให้ออกก่อนก็ได้เอา
เขาสนาเนี้ย
อย่าย้อนขานอกว่าว่าหันเนาะ
ไป
พ่อใหญ่แหลมบอกออกมาเก้าวะหาดาวเราเสียเว้ยหาดาวเราเสียแล้ว เราฐานตัวเดียวเอาเราเปลี่ยนเกมเลยเนี่ย
ต่อสอง เขาต่อออกเขาเฮ็ดหยังเฮาวะไปลองมึงดู
แสกได้
โอ้ กินสองน้องไหล
กินฟรีมันน่ะ
ฮะ
กินสองน้องไหลไป
สองน้องไหลเนาะไล่กินพอดีเอาอื้อ อ้าบ ยิงอีกสองโอ้ย
เออเออเออ
โอ้ โห
เกือบแล้วแล้ว
ดากดาก
เอา
ไม่กล้าดิ
ดาก
กินก็กินก็กิน
โอ้ดาก
เอากินก็กินกันน่ะ
เอากินบ่เอากิน
กินก็ลบเลยเนาะ
เอากินดีบ่ดิ
กินอีก กินไป
บ่บ่ยังบ่หิวไปทีละ เย็น เย็นเย็น
บอกว่าตายที่ตัวนั้นมั่ง
ตายฟรีเลย
บ่ดอก มันย่างไปตัวหุ่นตัวนี้
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวอ้า
บ่ทันบ่ทัน
อ้าวขึ้นฟังไหน
ว เอา นี่เบิดหลายหำเอ้ยเอาหำกินมึงอีกเนี่ยเอา
เอาจนเจ็ดสองเนี่ยต้องหมุนออกมาต้องหมุนออกมามันไง
เสียสอง
เสียสองเอา
โอ้ ยเห็นแกกิน
เนี่ยมันกินตัวหนึ่ง
เฮ้ยก็โดดไกลแดอาจารย์
มองไปมึงสิตายกินสองมึงอีกเนี่ยเอา
อ้าว เรียบร้อยบ่
เราได้กินหนึ่ง เขาตกนี่เขาไล่กินฟรีได้นี่วะเว้ยอย่าไปซีเรียสมันของหมู่นี่
แทนที่ที่เขาตรงกลาง
อืม
ตัวนี้ก็พี่
เออฟรีก็สิกินตัวนั้นแหละไอ้
ไล่กินมึงนี่เหรอพี่
เขาเฮ็ดบ่เป็นวะเนาะ ผมว่าเขาเฮ็ดบ่เป็นเด้
เสียท่าไหน
เขาจุกให้กินนี่ค่อยกินตกนี่
มึงเอาฮอตกินตัว
เจ้าเจ้ามากินเห็ด
เขาตกนี่เนาะ
เออมึงลองเอามากินมึงดิล่ะ
อะไรกันอ่ะ
ก็นี่เด้ก็แย่หมากนี่ก่อนเนาะ
เออ โอ้ยมันหลายโพด
มาพี่ฮอด ฮอดมาพี่
เอาไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพี่เลยบ่ต้องย่างอันเลย
เนาะไปพูดแล้วเนาะเขาสิไปใส่เต็มที่กับย่างหนี
ตรงไปเรียก
เต็มที่ย่างหนีเสร็จข่อยได้นี่ย่างหนีมานี่ข่อยเขากินปั๊บ ถ้ามานี่ปั๊บ ถ้ามานี่ปั๊บข่อยขาปั๊บอ่าข่อยคำนวณไว้เบิดละ
ป้า ไอ้มันอ่านเลย
มาจับหนามันหัน
ไอ้
พี่ พี่
พี่พี่บ่ต้องซี่ดอกไอ้ตัวนะ
ไม่จับหนามันน่ะ
ซ้ำซ้อสร้างหางยาวนี่
จับเนี่ย
เออ
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาสิรับหูรับตาดอก
เอา
เขาสิแก้เขาจังไดวะ
บ่แก้หยังดอก
แก้บ่ได้ดอกวะ
นี่ถอยมาเดี๋ยวก็ถอยตัว
ถอยมาเลย
กินกิน
กินก่อน
ไป
ไปเฮาหนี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 หัวซุกหัวซุน นั่น ไปสองอยู่บ่ ไปรถนะ พักไว้ก่อน
เออ
บ่เต้นจักเทื่อบ่
อืม
อ้าว
อ้าว
บ่เต้นจักเทื่อบ่
จะสิจับตาคูกันนะ
กินตรงนี้ปั๊บ เอา
อ้าวเพิ่นสิมาเต้นบ่
เอา
เป็นไปตอน
อ้าวเสมอเสมอ
จับนี่
เดินตามหมาเก้าอ่ะ
จับนี่
นี่เออ
เออ ฮอดจังไดตัวนี้มันต้องออกเลย
จับนี่ป่ะ
ถอย
จับไปนี่นี่เจ้า
ไปมาได้
อ้าวฟรีเข้ามอ
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
เหลืออยู่เกะมวยดีเขาตียกสุดท้ายดอกครับ